เราอะเวลาเนี้ยเราอยู่ที่ญี่ปุ่น
อ่า
แล้วเราก็ช้อปปิ้งปลาคาร์ฟ
โอเค
แต่วันเนี้ยไม่มีเพราะฉะนั้น
อืม
จะพามาเยี่ยม
อ่า
สิ่งที่จะอัปเดตให้ฟังนะ
เออ
อันดับแรกเลย
อืม
อาหารปลาวิลลี่ค่อยฟู้ดแล้วต้องอัปเดตให้ฟังสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟตอนเนี้ยพวกผมอะ
อ่า อ่า
ถูกบังคับให้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวของไดนิชิอาหารปลาเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้อาหารปลาที่แม่งไดเรกใช้ที่ฟาร์มไดนิชิ
อาหารปลา อ่า
ติดต่อของเรา
อ่า
ที่วิลลี่ค่อยฟู้ดได้เลยนะมีหมดวันนี้อัปเดตให้ฟังนะครับข่าวดีก็คือพวกคุณจะได้เห็นปลาคาร์ฟที่ชื่อว่า
อืม อ่า
สาระแน
นี่เจ้าสาระแน channel
เจ้าสาระแนครับมันมีชื่อว่าเจ้าสาระแนนะครับ แต่สังเกตได้ว่าผมเพ่งอยู่นานมากนะฮะว่า มันมีแดงซ่อนอยู่ฝั่งนี้เห็นปะ แล้วเมื่อดำพวกเนี้ย มันรัดรูปมาเป็นเส้นเป็นก้อนเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเปิดแดงตั้งแต่ตรงนี้แดงตรงนี้มีแดงตรงนี้นะฮะมาถึงตรงนี้ดูดำนี่ที่คาดนะฮะ ดูคุณภาพแดงก่อนครับ เขาคือเจ้าแห่งโชว่าจริงๆผมบอกให้ เดี๋ยวให้ดูโหนก พร้อมยัง อ๋อโหดูโหนก
โอ้โหหนู
โหนก มึงดูด้านข้างโหนก
ยังกับซาซิมิ
โอ้โหเหี้ยดูกระดูกดิ โอ้โห ดูคุณภาพดำก่อนดูคุณภาพดำก่อน นี่ เห็นแดงไหมเห็นไหมอือหื
นี่ไงมีจุดจุดแดงนะ
อ เห็นเปล่า
เห็นครับ
แล้วพอมันรัดนะ
มาร่วมกันเป็นครอบครัวคนรักสุนัขกับพวกเรา Off the Life
อันนี้คือโชว่าที่เป็นไดนิชิพ่อแม่พันธุ์เนี่ยให้โอยะเขาเป็นคนเพาะพันธุ์แล้วเขาก็พยายามทำตามสไตล์ของเขา
โชว่า เฮีย
เป็นไง
ไอ้ลี่
ไอตอนนั้นดำยังไม่ขึ้นจำได้ป่ะที่มึงแบบ
ใช่มันยังส้มอยู่เลย
เออมันมีส้มแผ่นใหญ่แผ่นนี้แผ่นเดียวแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแล้วมันจะสวยเหรอวะเป็นไง
เฮ้ยอันนี้สมบูรณ์ผมบอกเลยว่า
มาแบบใช่เลยอ่ะแล้วบอกเลยนะว่าไม่เคยได้กลับไปบ้านผมนะอยู่ที่ฟาร์มมาตลอดนะตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่นน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยคุณภาพแดงไม่มีการ
อืม
drop ตอนนี้น้องห้าขวบแล้วนะกำลัง
เฮ้ย
peak เลยแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้น้องห้าขวบแล้วน่าจะมีแปดสิบกว่าแล้วนะแล้วก็สมบูรณ์มากถ้าส่งประกวดก็มาติดรางวัลแน่นอนน้องสาระแนหรือใครเป็นแฟนคลับเราอยากได้ไปไปไว้ที่บ้านแล้วบอกว่าชื่อสาระแนก็ได้นะเพราะว่ามันมีเทปมีฟุตมี
อ่า อืม อืม
record หมดทุกอย่าง
อ่า อ่า
คุณเป็นไงคุณว่าไง
ผมว่ามันสมบูรณ์มากเพราะว่าการทรงมันอะทรงมันตอร์ปิโดมากเอาตรง
ผมว่านะถ้ามันใหญ่กว่านี้อีกนิดหนึ่งได้โดนอัดอาหารเข้าไปอีกหน่อยเลย
อืม อาหารจะควรจะกินอาหารอะไร
มันควรจะต้องถ้าตอนนี้แล้วเนี่ยนะผมว่าเพื่อเพิ่มน้ำหนักเนี่ย
อืม อ่า
มันไม่มีอาหารไหนในตลาดที่ดีเท่าอาหารของวิลลี่ค่อยฟู้ดและ พุ่งตรงคุณภาพเนี่ยมันคือ คิว ซี ญี่ปุ่นอะเอาง่ายๆให้มาดูดำกันก่อนสิ่งที่เรารอคอย
อ่า
ความดำของเขา แดงแม่งฉ่ำฉ่ำเลยคือเนี่ยยังไม่แดงเต็มที่นะเพราะว่า ด้วยสายพันธุ์ที่เขามีอยู่เนี่ย
อ่า
แม่งแบบ เอ่อเนี่ยคือแดงของเด็ก เด็กมันจะออกแนวเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยอายุของมัน นี่ ดู สังเกตนะว่าผมจะไม่ได้มานั่งดูว่าเอ้ยตรงนี้มันมีตรงนี้นิดนึงสีสีส้มมันมาโผล่ตรงนี้ตรงนี้ผมดู body อย่างเดียวก่อนเลยแล้วก็ คุณภาพดำ
body body จบแล้ว body จบมาก
body นี่จบเลยดูหัวก่อนดูหัวโอ้โหสาระแนเอ้ย
คุณ
แม่ง
สีสีที่มันเข้มสี
ใส่ยัง
สีที่มันเข้มสีที่มันชัดขนาดนี้มัน
อ่ะ
มันเกิดจากอะไรวะ
เดี๋ยวผมอัปเดตวิธีการตอนเนี้ยผมอ่ะจะไม่มีปลาอยู่ที่บ้านแล้วนะทุกอย่างผมจะมาลงที่ฟาร์มเพื่อจะได้เปิดให้คนเนี่ยมาดูกันเลยเพราะฉะนั้นผมย้ายปลาที่บ้านผมมาทั้งหมดแล้วมาอยู่ที่ฟาร์ม
อ่า อ่า
นะอันที่สองผมจะย้าย cooling tower ของเฮียซงอ่ะ
อ่า ไอ้ที่ไอ้ที่ทำให้น้ำเย็นๆอ่ะอ่ามาที่นี่
ไอ้ที่ทำให้น้ำเย็นอ่ะ มาที่นี่
อ่า
พอมาที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะเอ่อผมก็จะบังคับให้แม่งอัดวิลลี่ค่อยฟู้ด
อ่า อ่า
แล้วเรามาดูแล้วโตพร้อมกันเพราะฉะนั้นพอมาอยู่ที่ฟาร์มแล้วคุณไม่ต้องมานั่งกดออดที่บ้านผมแล้วขอดูปลา
อ่า
คุณแค่เข้ามาที่สยามค่อยวิภาวดีซอยสามแล้วคุณก็มาดูปลาผมได้เลยผมจะเลี้ยงไว้ที่นี่เราก็มาดูซูมิก่อนซูมิที่ตอนนั้นตอนเขาเด็กๆที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยเขายังไม่ขึ้นเท่านี้แต่ตอนเนี้ย
เออสวิต อ่า อ่า เออเออ โอ้ยสีดำมันขึ้นอ่ะ
สีดำแม่งมาเป็นแผงเลยเพราะว่าไอโอยะเนี่ยเขาชอบมากเรื่องของซูมิถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของปลาไดนิชิ
ภูมิ อืม
สิ่งที่ขึ้นชื่อเรื่อง body และซูมิสำคัญมากสำหรับโชว่านะ
อ่า อ่า อ่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าดำมาไม่สวยไม่เงาไม่หมึกจีนเนี่ย มันไปแข่งกับใครไม่ได้
อื
เพราะฉะนั้นเราต้องการความหมึกจีนแล้วก็เรารู้ว่าดำมันมาเพราะอะไรรู้ป่ะสมัยเด็กๆตอนที่เราดูอ่ะเราจะเห็นไอ้ไอ้ตรงคีบ
ม หมึกจีน
จุดดำตรงคีบคุณจำได้ไหม
อ๋อ
สมัยเขาเด็กๆจุดดำตรงคีบเนี่ยมันขึ้นมาตรงจักรแล้มันอ่ะสองอันกลมๆ
อ่า อ่า อ่า
ดำๆ
อ่า
พอตรงนั้นมันขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นหลักการแล้วว่าตัวเนี้ยดำมาดีแน่
อืม
ดำมาแน่นแน่เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเอาตัวนี้เถอะ นะแล้วตัวเนี้ยดำมันก็จะเริ่มเป็นลายของมันเองจากจาก ดี เอ็น เอ ที่เขาจะมีอยู่ตรงนี้ยังไม่เชื่อมนะนี่ที่หน้าเนี่ย
อืม อืม
เห็นปะเดี๋ยวพอมันผ่าตรงนี้มันจะต่อกันหมดตรงนี้นะเพราะฉะนั้นจะเว้นขาวตรงนี้ไว้แล้วมีจุดแดงโอ้โหสุดสุด
อืม อืม อืม
แล้วดำเนี่ยมาแบบหมึกเลยอ่ะ
คือ
คือถ้าดำถ้าดำบนขาวเรายังโอเคมันก็จะดำแต่ถ้าดำบนแดงเนี่ย
อ่า ดำดำ
ดำบนแดงเนี่ยแล้วคุณเห็นความเข้มของมันเนี่ยแบบโอ้โหคุณดูเลย
แดง โอ้โหอันนี้ ไอไอตรงเนี้ยผมว่ามันมันมันคือเอกลักษณ์ของตัวนี้เลยอ่ะ
ใช่ มันจะมาแล้วตัวเนี้ยจะได้รางวัลไม่ได้รางวัลแม่งอยู่ที่ดำตรงนี้แหละว่ามันขึ้นมา
สี สีดำตรงนี้จะแผ่ไหมจะ
มันจะแผ่มันจะใหญ่ขึ้นมันจะมันจะเป็นเส้นนะแต่ว่าเส้นมันจะใหญ่ขึ้น
มัน อ่า อ่าแต่ไม่ได้กลบสีสีแดงนะ
นะ ไม่ได้ตรงนี้ต้องโชว์ตรงนี้โชว์เสร็จ
โชว์ว่าไง
เออตรงนี้โชว์ว่า
โชว์ว่าโชว์ว่าอันนี้โชว์ว่าอันนี้สวยนะเออ
เออแล้วก็มาโชว์ตรงนี้อีกนะฮะแล้วก็จะแบ่งหลายหลายคนอาจจะชอบพวกคินไดก็จะชอบแบบโปร่ง
อ่า อ่า อืม
แต่เป็นผมผมบอกว่าถ้าจะมาต้องมาดุ
อืม
มาดุผมว่าแม่งต้องอย่างนี้
เอ้ย
เดี๋ยวพอมันพอดำมันรัดตัวเนี่ยตรงนี้มันจะเปิดขาวขึ้นมาผมไม่รู้จะเปิดตรงไหนนะ
และไอ้ส้มตรงนี้มีผลไหม
ไอ้ตรงนี้ถ้าถ้าเกิดว่าดำมันรัดตัวแล้วมันอาจจะเปิดส้มมากกว่านี้แล้วเปิดขาวกว่านี้ก็จะยิ่งสวยโอ้โหถ้าเปิดแบบนั้นนะตัวนี้นะถ้ามาติดต่อจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บลดราคาให้
อ่ะ ตายแล้ว
อันนี้เป็นตันโจที่ที่มาตั้งแต่ตอนโตไซ แล้วมาปล่อยที่บ่อที่บ้านนะฮะ นี่ แล้วก็ เออเราก็จะคัด ว่าอ่ะตัวไหนที่ควรจะไปอยู่บ่อใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเออแดงไม่แข็งแรง body ไม่ได้เนี่ยพอไปเจอบ่อใหญ่ปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ตกท้อง บวมลงมาแบบท้องท้องโยนะครับ เออแดงก็แตกคราวนี้เนี่ยอันนี้ตันโจธรรมชาติก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอายุขนาดเนี้ยสามปีปุ๊บแล้วถ้าเป็นแดงที่ถูกศัลยกรรมมาปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเริ่มออกแล้วอาการแบบแดงลามออกมารอบอันนี้ของจริงของแท้ธรรมชาติเลยหมายความว่า เอ่อไม่ได้ผ่านศัลยกรรม นะฮะ แดงก็จะอยู่กลมแบบเนี้ยอยู่ไปเรื่อยๆแต่ว่าเวลาคนเลี้ยงถ้าเกิดอยากได้บ่อใหญ่นะ แล้วก็เลี้ยงกันเยอะๆเนี่ยเวลาเลือกปลานะครับให้เลือกตรงที่กระดูกสันหลัง มันปูดขึ้นมาแบบนี้ มันจะเห็นไซส์ของกระดูกสันหลังเห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ย อัตราแลกเนื้อรับน้ำหนักได้อีกเยอะ เพราะว่าพอกระดูกมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันสามารถรับกล้ามเนื้อได้เยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า กระดูกมันเล็กตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะพอมันขยายใหญ่แล้วเราอัดอาหารไปปุ๊บเนี่ยนะครับท้องมันจะโยท้องมันจะโยทันทีเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกปลาเนี่ยเราเลือกโครงกระดูกเหมือนเอาเอาไซส์ใหญ่ๆไว้แบบผมไว้ก่อนเลยเอางี้อยากให้เห็นข้อเปรียบเทียบนะว่าเวลาเวลาปลาเนี่ยมันอยู่ดีกินดีเนี่ยมันจะโตไวแล้วถ้า body มันได้ปุ๊บนะอาหารดีถึงเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้คือจริงๆแล้วถ้าสมมติประกวดนะ
อืม
คนก็จะเลือก body แบบนี้
อืม
สมมุติว่ามันมาเจอเจอกันในกระมังอ่ะจะเห็นว่า body มันมีความแตกต่าง
อืม
อันนี้มันจะมาจากการเลี้ยงความลึกของบ่อแล้วก็อาหาร
อ๋อ
นะ
นี่คือบ่อบ้านคุณมันลึก
ใช่บ่อบ้านผมมันลึกมันไม่ได้ลึกเกินไปหรอกแต่ว่าพอมันลึกแล้วมันมีอัตรา pressure เวลามันลงข้างล่าง
ออก ออกซิเจน
อ่าแล้วก็ผมคุมน้ำเย็น
อ่า
ผมใช้ไอ้ cooling tower คุมน้ำเย็น
อ๋อ
ปุ๊บมันก็จะเจริญอาหารกว่าปกติ
อ่าอ่า
ถ้ามันน้ำอุ่นๆอันเนี้ยคุณลองจับดูน้ำไม่ได้เย็นมากเห็นป่ะ
อืม
แต่บ้านผมเนี่ยแม่งน้ำเย็นเจี๊ยบเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมเคยเคยเคยจับ
เออ อันนี้พอน้ำเย็นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เจ้าของฟาร์มแต่ละที่เขาเคยแชร์กับผมเนี่ยก็คือ พี่วิลลี่ถ้าพี่อยากให้ปลามันสวยเหมือนที่ญี่ปุ่น
อ่า
พี่วิลลี่ต้องทำ น้ำเย็นแล้วแดดถึง
ทั้งร้อนเย็นพร้อมๆกัน
แดดเหมือนที่ญี่ปุ่นอะแดดถึง
เออ
อ่าเพราะปลาเนี่ยมันจะเงาไม่เงามันอยู่ที่แดด
อ่า
แต่น้ำต้องเย็นเพื่อให้แดงเนี่ยไม่เป็นส้มแดงยิ่งแดงเข้มขึ้นเลยเป็นแดงเฟอร์รารี่
อืม
ยากไหมอยู่เมืองไทย
ดูยาก
ยากอยู่ยากมาก
แต่คุณทำได้คุณน่ะทำได้
ใช่ไงแต่เราก็ต้องเอากระเป๋าเมียไปขายหลายใบแล้วเราก็ทำได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำเผื่อใครกำลังสนุกกับการเริ่มต้นเลี้ยงปลาคาร์ฟหรือเลี้ยงอยู่แล้วนะครับมันต้องพัฒนาบ่อไปเรื่อยๆนะ
โอ้โหแล้วเมียก็หลอกว่า ใบละสองสามพันด้วย อ่า อืม
อ่าจิ๊บตันโจขายยังไง
ขายเป็นตัวค่ะ
รู้กูไม่แบ่งขายหรอกไอ้นี่ไม่ใช่ปลาช่อน
กูไม่ว่านะหอยถ้ากระโดดถีบอะ
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหม
<laughs> ขายเป็นตัว
ไอ้ผมอารมณ์มาด้วยวันนี้
ตัวนี้ หลัก
ราคาพิเศษค่ะหลักแสนค่ะ
เออให้มาคุยกับจิ๊บได้เลย
ได้เลยค่ะ อยู่ฟาร์มทุกวันนะคะ
อืม
เออ
ฟาร์มเปิดทุกวันนะคะแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ทำไมมึงต้องเสียงสองด้วยอ่ะ
ปกติพูดจาแบบนี้ตลอดเลยค่ะ
นี่
ฮะฮะ
นี่ ได้ไหม
ได้เอาเลยเต็มที่เอากระมังครอบหัวแล้วตี
ถีบเลย
อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับนี่คือคัดเกรดธรรมสบะมีบ่อโน้นนะราคาไล่กันมาตั้งแต่หลักหลักหลายพันบาทขึ้นไปจนตรงนี้ หมื่นห้า บอกกันไปก่อนเลยเพราะว่ามันเอาเข้ามาจากญี่ปุ่น ไม่ใช่ปลาที่ลี่เพาะเองปลาที่ลี่เพาะเองขายหมดแล้ว แต่อันเนี้ยเซียนเพาะ <laughs> เพราะฉะนั้น
เซียนเขามีแต่เซียนพระ
โอ้ยมีเซียนเพาะ
เซียนเพาะด้วย
เซียนเพาะเพราะว่าจริงๆแล้วมันขึ้นชื่อมันจะมีอยู่สองเจ้าที่ญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องของธรรมสบะถูกป่ะพวกเราก็คงจะรู้กันนะคนที่ดูอยู่อะ
เออ
ไดนิชิเนี่ยเขาก็ไปร่วมกับอีกฟาร์มหนึ่ง นะฮะ
เออ
แล้วเขาก็มาทำปลาทองที่ เป็นปลาหางปลาทูเรียกว่าธรรมสบะ ซึ่งสามารถเลี้ยงกับปลาคาร์ฟได้โอ้โหมันเพลินมากอ่ะต้องบอกเลยบอกว่ามันเร็วกว่าปลาคาร์ฟอีก
เหรอ
เพราะว่าหางมันไม่เป็นผู้แล้วไงหางมันเป็นปลาทูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันว่ายได้เร็ว
เออ คือคือ
ไอ้พวกนี้ขึ้นกินก่อน
ผมต้องบอกนะมันเป็นปลาทองที่เป็นปลาคาร์ฟ
ใช่
เพราะว่าลายหรืออะไรอย่างเงี้ยสีหรืออะไรอย่างเงี้ยมีตันโจมีเอ้ย
โอ้ยเขาคัดเยอะ เออเออมันมาหมดเลยอ่ะ
เจ๋งอ่ะ
แล้วแล้วเขาคัดเอ่อเกรดพรีเมียมมาให้เราเยอะมาก
อืม อืม
นี่กูชอบมากธรรมสบะ
โอ้โห ดูดิสีชัดมากสีเหมือนปลาคาร์ฟเลย
ตัวต้องอย่างนี้สองมือ
โอ้ตัวแบนมันมันมันกลมแบนอะกลมกลมแบน
อืมนี่แข็งแรงลายสวยพอพลิกข้าง
เออเออ เออ
ดูข้างบน top view เป็นไงโอ้โห
คุณ
บึกบัก
คุณวิลลี่
บึกบักลายแม่งสุดอะไร
ไอ้นี่มันผมเห็นไอ้ตัวหนึ่งที่มันแบบเหมือนไอ้อา
อ่านี่เหรอ
ไอ้ที่แบบมันหน้าหน้าแล้วมันแบบหักลงอ่ะมันหุ่นมันแบบ
อ่ะ
รถถังมาก
อันนี้ อันนี้หุ่นหุ่นที่พวกเราอยากปรารถนาอยากจะได้กันเนี่ยก็คือไอ้ตรงหักตรงนี้
ใช่
โหนกขึ้น
เหมือนวัว
โหนกใหญ่มาก
วัวกระทิง
เนี่ยพอโหนกอย่างเงี้ยหมายความว่าปลาแม่งใหญ่ๆ
เออ
โหนกโหนกชันเนี่ยนะสำหรับปลาทองนะแต่สำหรับปลาคาร์ฟเนี่ยมันต้องรอให้มันไปโหนกตอนใหญ่
เออ อื
แต่ถ้าตอนเนี้ยผมแนะนำเลยว่าถ้าอยากได้แบบ
ม
สุดๆอ่ะมีงานเลี้ยงที่บ้านแล้วเพื่อนมานะแล้วโชว์นะปลาทองนี่นะฮะนี่มือผมนะสองมือนะมันก็ประมาณเท่านี้
โอ้โหแล้วโชว์ได้อ่ะโชว์ได้ แล้วเขาทาลิปสติกด้วยนะฮะ
นี่
มีปากปากแดงด้วย
คุจิเบนินะฮะแล้วก็แดงคุณภาพดีนะฮะก็มากันได้เลยนะเลือกสรรมีแบบทุกอย่างแต่ว่าดู
อืม
side view เนี่ยคุณจะเห็น
อ่า
ว่ามันคือปลาทองแต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้คือความกลมของมัน
อ่า อ่า